มีคนมาถามหลวงปู่ชาเกี่ยวกับเรื่องการกินเจและการกินเนื้อสัตว์ต่างกันอย่างไร อย่างไหนถูกอย่างไหนผิด เพราะในปัจจุบันมีสำนักที่ถือข้อวัตรปฏิบัติต่างกันมากมายหลายแห่ง บางแห่งก็ถือว่าการกินเนื้อสัตว์เป็นบาปเป็นกรรมร่วม เพราะเท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนให้เขาฆ่าสัตว์ จึงต้องถือมังสวิรัติงดการฉันเนื้อฉันปลาอย่างเด็ดขาด บางแห่งก็ถือว่าการกินเจเป็นข้อวัตรของพระเทวทัตที่เคร่งครัดมากจนเกินไป แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ทรงไม่อนุญาต ดังนั้นความคิดทั้งสองอย่างนี้อย่างไหนถูกอย่างไหนผิดหลวงปู่เมตตาตอบว่าก็เหมือนกบกับคางคกนั่นแหละโยมว่ากบกับคางคกอย่างไหนมันดีกว่ากันความจริงแล้วพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ฉันอะไรไม่ได้เป็นอะไรในจิตของท่านไม่มีอะไรเป็นอะไรอีกแล้วการบริโภคอาหารก็เป็นสักแต่ว่าเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกายพอให้คงอยู่ได้ท่านไม่ให้ติดในรสชาติของอาหารไม่ให้ติดอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้จักประมาณในการบริโภคไม่ให้บริโภคด้วยตัณหานี้เรียกว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ฉันอะไรไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรแล้วถ้าคนกินเนื้อไปติดอยู่ในรสชาติของเนื้อนั่นแหละเป็นตัณหาถ้าคนไม่กินเนื้อพอเห็นคนอื่นกินเนื้อก็รังเกียจและโกรธเขาไปด่าว่านินทาเขาเอาความชั่วของเขาไปไว้ในใจตัวเองนั่นก็เป็นคนโง่ของเขาทำไปตามอำนาจของตัณหาเหมือนกันการที่เราไปโกรธเกลียดเขานั้นมันก็คือผีที่สิงอยู่ในใจเราเขากินเนื้อเป็นบาปเราโกรธเขาเราก็เป็นผีเป็นบาปอีกเหมือนกันมันยังเป็นสัตว์อยู่ทั้งสองฝ่ายยังไม่เป็นธรรมะอาตมาจึงว่าเหมือนกบกับคางคกแต่ทางที่ถูกนั้นใครจะกินอะไรก็กินไปแต่ให้มีธรรมะคนที่กินเนื้อก็อย่าเห็นแก่ปากแก่ท้องอย่าเห็นแต่ความอร่อยอร่อยจนเกินไปอย่าถึงกับฆ่าเขากินส่วนคนกินเจก็เชื่อมั่นในข้อวัดปฏิบัติของตนเห็นคนอื่นกินเนื้อก็อย่าไปโกรธเขารักษาตัวเราไว้อย่าให้คิดอยู่ในการกระทำภายนอกพระเณรในวัดนี้ของอาตมาก็เหมือนกันองค์ไหนจะถือข้อวัดฉันเจก็ถือไปองค์ไหนจะฉันธรรมดาตามมีตามได้ก็ถือไปแต่อย่าทะเลาะกันอย่ามองกันในแง่ร้ายอาตมาสอนอย่างนี้ท่านก็อยู่ด้วยกันได้ไม่เห็นมีอะไรให้เข้าใจว่าธรรมะที่แท้นั้นเราจะเข้าถึงได้ด้วยปัญญาในทางปฏิบัติที่ถูกต้องคือศีลสมาธิปัญญาถ้าเราสำรวมอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ดีแล้วจิตก็จะสงบและปัญญาความรู้เท่าทันสภาพของสังขารทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นจิตใจก็เบื่อหน่ายจากสิ่งที่น่ารักน่าใคร่ทั้งหลายวิมุตติก็จะเกิดขึ้นเท่านั้น